สวัสดีครับ ผม NoxMMO ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับสำหรับการสรุป Ashes of Creation ประจำเดือน เนื้อหาเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ผมจะพยายามสรุปให้สั้นเข้าใจง่าย แล้วก็ตัดเนื้อหาที่น่าเบื่อแล้วก็ไม่จำเป็นออกไป แล้วตอนท้ายก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับ Siege Gameplay นิดหน่อยนะครับ ก็ไปเริ่มกันที่ข้อมูลเกี่ยวกับผู้พัฒนาและการพัฒนาตัวเกมกันเลย เรื่องการจ้างงานนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้ทีมงานมาเพิ่มอีก หก คนในตำแหน่ง Producer Engineer และก็ Community Manager ส่วนเรื่องการย้ายเข้าทำงานในสตูดิโอนะครับก็ยังคงใช้ตารางเดิมนั่นก็คือกลางเดือนนี้ ตอนนี้สตีเวนก็ได้ทำการวางเครื่องเซิร์ฟเวอร์วางสายเคเบิลต่างๆนะครับพร้อมสำหรับการย้ายเข้าทำงานในสตูดิโอแล้วนั่นเอง เรื่องต่อมาถือเป็นข่าวร้ายสำหรับพวกเราที่ติดตาม Ashes of Creation มากๆนะครับ โดย Jeffrey Bart ผู้ชายที่เราเห็นในทุกๆ live stream ที่ผ่านมาเนี่ยได้ลาออกจากบริษัท Intrepid เป็นที่เรียบร้อย โดยเจฟเนี่ยถือเป็นบุคคลที่สำคัญมาก ๆ ของ Intrepid นะครับ เขาเป็นสมาชิกยุคบุกเบิกของทีม เขามีประสบการณ์และมีความสามารถหลาย ๆ ด้าน เนื่องจากเขาเคยทำ MMO ที่เคยโด่งดังในอดีตอย่าง EverQuest มาก่อน ในหลาย ๆ ทีนะครับเราก็จะได้เห็นเจฟในคอยเบรกสตีเวนเวลาเขามีความคิดแผลงๆ ความคิดแปลก ๆ เรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่ทำหน้าที่ lead designer ได้ดีมาก ๆ นะครับตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา ซึ่งการออกไปของเจฟเนี่ยก็น่าจะทำให้ Intrepid เนี่ยสั่นสะเทือนอยู่พอสมควรเลยแหละ ส่วนเหตุผลในการออกก็คือเจฟได้งานในฝันของตัวเองนะครับ ตัวเจฟเองเนี่ยอยากเป็น Developer ให้กับเกม วี อาร์ ซึ่งตอนนี้ก็มีบริษัทใหญ่กำลังทำเกม วี อาร์ แบบ Triple A อยู่ เขาก็เลยมาทาบทามให้เจฟฟรีย์บาร์ไปเป็น Developer ให้ ก็ยินดีกับเจฟฟรีย์บาร์ด้วยนะครับที่ได้ไปทำงานในฝันที่เขาต้องการ ในเวลาเดียวกันก็รู้สึกเสียใจนะครับที่ Intrepid ได้เสียคนอย่างเขาไป สุดท้ายก็จะเป็นการพูดถึงบั๊กต่างๆ พวก glitching hitching แล้วก็การปรับปรุงระบบ combat นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างยาว แล้วก็เทคนิคมากๆ ผมเลยจะขอข้ามตรงนี้ไปนะครับ เราก็ไปต่อในข้อมูลของตัวเกมกันเลย โดยเดือนนี้สตีเวนได้ทำการโชว์ Siege Gameplay ที่มีผู้เข้าร่วมทดสอบประมาณ สองร้อยสามสิบ คน ก็อยากให้เข้าใจก่อนนะครับว่าการทดสอบ Alpha หนึ่ง ในรอบนี้ไม่ใช่การทดสอบคอนเทนต์หรือ balance แต่จะโฟกัสไปที่การทดสอบระบบ Back End หรือหลังบ้านของตัวเกมนั่นเอง ประมาณว่าเกม lag หรือเปล่า ตอนมีคนเยอะๆเซิร์ฟเวอร์จะไหวไหม skill ต่างๆเนี่ยจะ desync กับเซิร์ฟเวอร์หรือไม่ ซึ่งสตีเวนเองนะครับเขาก็บอกว่าเขาอยากทำให้ตรงเนี้ยมันแข็งแรงก่อน เพราะแน่นอนครับถ้าเกิดว่าไม่ทำให้ดี ก็จะเป็นแบบเกมบางเกมนะครับเวลาพอเจอคนเยอะๆก็จะเริ่มมีอาการ warp เกิดขึ้น ซึ่งการทดสอบเนื้อหาหรือคอนเทนต์ภายในเกมเนี่ยจะมีขึ้นตอนปลายปีนี้ เช่นเดียวกันกับระบบ combat นะครับซึ่งตอนนี้เขาโฟกัสไปที่ Back End ก่อน ตอนนี้ผมเลยไม่รู้นะครับว่าเขาจะสามารถอัปเกรดระบบ combat ใหม่ให้ทัน Alpha หนึ่งที่ไม่มี เอ็น ดี เอ ในเดือนหน้านี้หรือเปล่า กลับมาที่ Siege Gameplay ก็ Siege อันนี้มันจะไปคล้ายกับ Castle Siege ตอนเกมเปิดนะครับ แค่คล้ายๆนะไม่ได้เหมือน ส่วน Castle Siege คืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟัง Castle Siege เนี่ยจะเป็นสงครามชิงปราสาทระหว่างกิลด์ที่มีขึ้นในทุกๆเดือน โดยทั้งโลกจะมีปราสาทอยู่ทั้งหมด ห้า แห่ง กิลด์ที่ชนะสงครามก็จะได้ปราสาทมาครอบครอง หัวหน้ากิลด์ของกิลด์นั้นก็จะได้เป็นราชาไม่ก็ราชินีขึ้นอยู่กับเพศของตัวละคร และมีอำนาจในการควบคุมภาษีทั้งหมดที่เก็บได้จาก node ในทวีปนั้น นอกจากนั้นกิลด์ที่ได้ครอบครองปราสาทจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆมากมาย เช่น สัตว์ขี่บินได้เป็นต้น ก็อย่างที่ผมบอกครับมันจะคล้ายๆกับ Castle Siege แต่ไม่ได้เหมือนเป๊ะๆนะ โดยจากวิดีโอเท่าที่ผมสังเกตนะครับก็จะแบ่งเป็น สอง ฝ่ายได้แก่ฝ่ายบุกแล้วก็ฝ่ายโจมตี เป้าหมายของฝั่งบุกก็คือการพังประตูแต่ละชั้นไปเรื่อยๆจนถึงห้องพระที่นั่งหรือ throne room และต้องยึดห้องนั้นให้ได้ ส่วนฝ่ายกันก็ต้องยื้อไว้จนกว่าเวลาจะหมด หรือบุกไปที่ฐานของฝั่งบุก และฆ่าหัวหน้าทหารได้ก็จะชนะเช่นกัน Objective ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Capture Point หรือการไปยึดจุดต่างๆนั่นเอง โดยแต่ละจุดเนี่ยถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยึดได้แล้วจะได้อะไรอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ต้องรอ detail กันต่อไป ส่วนมังกรที่เราเห็นใน live stream week ที่แล้วจะเป็นบอสใน Siege คือถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฆ่ามังกรตัวนี้ได้ก็จะได้ buff ไฟแม่งยังกับ อาร์ โอ วี นะครับ โดยฝั่งกันเนี่ยจะใกล้มังกรน้ำแข็งมากกว่า ส่วนฝั่งบุกก็จะใกล้มังกรไฟ ก็ไม่รู้นะครับว่าการเสี่ยงชีวิตไปฆ่ามังกรเนี่ยจะคุ้มค่า buff หรือเปล่าเพราะดูเลือดมังกรแล้วมันถึกเหลือเกิน นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้จากการดูวิดีโอ Siege ตัวนี้นะครับ ถ้าผมพลาดอะไรไปก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ ส่วนใครยังไม่ได้ดูวิดีโอตัวนี้แบบเต็มๆความละเอียด สี่ เค นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description อีกเช่นเคย ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลที่ได้จากการตอบคำถามของผู้พัฒนานะครับ เรื่องแรกเวลาเราตายเนี่ยเราจะเสีย อี เอ็กซ์ พี ด้วย แต่จะเสียเท่าไหร่เนี่ยทีมงานบอกว่าต้องลองทดสอบใน Alpha หนึ่ง ดูก่อน โดยการตายและเสีย อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะมีเข้ามาในอาทิตย์หน้านะครับเพื่อเก็บข้อมูลแล้วก็รับ feedback จากผู้เล่นนั่นเอง ต่อมาจะเป็นเรื่องของเรือ โดยเรือเนี่ยจะสามารถเรียกออกมาได้เฉพาะเจ้าของเท่านั้น คล้ายๆเกม Black Desert นั่นเอง แล้วก็เจ้าของเรือเนี่ยจะสามารถ set permission ต่างๆได้นะครับ เช่น ให้คนคนนี้สามารถยิงปืนใหญ่จากเรือได้ ให้คนคนนี้สามารถเปิดประตูบานนี้ของเรือได้ ให้เพื่อนเราสามารถขับเรือได้ แต่ว่าคนแปลกหน้าไม่สามารถขับได้อะไรประมาณนี้นะครับ ข้อมูลสุดท้ายจะเกี่ยวกับการ sync item ณ ปัจจุบันตัวเกมมีวิธี sync item แค่ สอง อย่าง อย่างแรกคือถ้าเกิดเราตีบวกแหกมีโอกาสที่ของชิ้นนั้นจะโดนทำลาย อย่างที่สองก็คือถ้าผู้เล่นคนนั้นเป็นหัวแดงและฆ่าคนไปเยอะๆนะครับ ก็มีโอกาสที่เวลาตายของก็จะตก และพอของตกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ของนั้นจะตกให้คนอื่น loot หรือไม่ก็ตกแล้วก็หายไปเลย ก็เดือนนี้ก็มี คิว แอนด์ เอ เท่านี้นะครับ เพราะสตีเวนเองใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่าประสบการณ์ที่มีกับเจฟ แล้วก็การอธิบายใน part ของ bug ผมก็เลยอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Siege Gameplay หน่อยละกัน ก็จากความเห็นของผมนะครับ ถ้าตัดระบบ combat แข็งๆ balance พังๆ ออกเนี่ย เซิร์ฟเวอร์เกมดูดีมากเลยนะ ขนาดตัวเกมมีคนมากกว่า สองร้อย คนอยู่ใน scene เดียวกัน เซิร์ฟเวอร์ก็ยังรับได้สบายๆ ด้าน performance ก็โอเคมากๆนะครับ สตีเวนใช้การ์ดจอ หนึ่งพันแปดสิบ Ti อัดในความละเอียด สี่ เค มันก็ออกมาลื่นมากๆนะครับ อาจจะมีหน่วงบ้างตอนคนเยอะๆ นี่ขนาดเกมอยู่ใน Developing Alpha นะครับ ผมยังรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยทำได้ดีกว่าเกมเต็มบางเกมด้วยซ้ำ แล้วที่บอกว่า สองร้อย คนเนี่ยมันไม่ใช่ สองร้อย คนที่กระจายอยู่รอบๆ map ด้วยไง มันจะมีจังหวะหนึ่งที่สตีเวนเนี่ยเรียกทุกคนมาที่หน้าปราสาท แล้วก็เข้าโจมตีพร้อมๆกัน ขนาดนั้นยังไม่มีอาการ warp หรือ lag หนักๆให้เห็นเลยนะครับ ซึ่งมันสอดคล้องกับการที่มีผู้เข้าร่วมทดสอบเนี่ยออกมาชมก่อนหน้านะครับว่าตัวเกมน่ะลื่นมากแม้จะอยู่ใน Siege เขาบอกว่า เอฟ พี เอส ของเขานะครับไม่เคยต่ำกว่า ห้าสิบ เลย แม้จะอยู่ในที่ที่มีคนมากกว่าร้อยคนก็ตาม ซึ่งมันตอกย้ำคำพูดของสตีเวนนะครับที่เขาบอกว่าเขาจะพยายามทำระบบหลังบ้านเนี่ยให้แข็งแรง คือเขาทำได้จริงๆ การที่เขาโม้ไว้ว่าเขาจะทำสงครามขนาด สองร้อยห้าสิบปะทะสองร้อยห้าสิบ เนี่ยมันดูไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลย รวมถึงที่เขาบอกว่าเขาจะพยายามดันขึ้นไปให้ถึง ห้าร้อยปะทะห้าร้อยเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำนะครับ ถึงแม้จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างยังขัดใจอยู่พวก Combat พวก Balance แต่พอได้เห็น Performance และเซิร์ฟเวอร์ของตัวเกมในตอนนี้แล้วรู้สึกว่าสงครามใหญ่ ๆ มันเป็นไปได้จริง ๆ ที่เขาทำตัวเกม Apocalypse เมื่อ สอง ปีที่แล้ว แล้วคนด่า ๆ กันว่า Ashes เป็น scam ให้เงินไปทำ MMO ไม่ใช่เหรอ แล้วทำ Battle Royale ออกมาทำไม ตอนนี้มันก็เห็นผลแล้วนะครับว่าข้อมูลสถิติ แล้วก็ข้อผิดพลาดที่ได้จาก Apocalypse เนี่ยมันทำให้หลังบ้านตัวเกมหลักนั้นดีขึ้นจริง ๆ อีกอย่างที่ต้องชม Intrepid นะครับคือโค้ดตัวที่ port ลงมาจาก Apocalypse เนี่ยได้นำมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเกมเวอร์ชัน Alpha หนึ่ง ได้ดีมากๆเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีบั๊กเยอะอยู่บ้าง แต่เขาก็เพิ่ง port ลงมาได้เท่านี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว แล้วไอ้การ port Siege Mode ของ Apocalypse เนี่ยมาลงตัวเกมในเวอร์ชัน Alpha เนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ Alpha หนึ่งเนี่ย delay มาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา แต่ผมก็รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะ เพราะนอกจากทำให้ Alpha หนึ่ง มีคอนเทนต์มากขึ้น แถมยังได้ทดสอบสงครามสเกลใหญ่ๆไปในตัวด้วย ก็ใครดู gameplay Siege แล้วคิดเห็นยังไง รู้สึกยังไง ก็พิมพ์บอกไว้ได้ใต้คอมเมนต์นะครับ เดือนหน้าก็ใกล้ทดสอบ Alpha หนึ่ง แบบไม่มี เอ็น ดี เอ แล้วนะ เราก็น่าจะได้เห็นข้อมูลอะไรเพิ่มมากขึ้นสำหรับข้อมูลเดือนนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วย แล้วก็พบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ